เดี๋ยวเดี๋ยวคนยังไม่อยู่ก่อนครับเอาวลาช้าๆได้หล่าเอาเอาเนเอหูดเออเทลงไปครับเทลงไปครับครับนั่งนั่งลงเลยครับนั่งลงนนั่งลงนนั่งครังนีหลานคือนีนมันจะดีดีันลานทานานนะ บัลาบัลับมามาดครับมาดิครับาาเรอง้นมามมามันจะันลมครัมันจะล้มหากรเมิดด้กัเาครับหกรเมด้อทางัครับเจอ้าสาวครั้งแรกที่ไหนครับเจ้าบ่าวครับัโไเจอที่ตอนเย็นด้วยกันครับผมที่ทอนแก่นครับ

เดี๋ยวเนี่ยมาลเอ่เอนม่เมันอี